ช่วงคนไทยไม่ลืมตัว
วัดสุวรรณารามหรือวัดทอง เป็นวัดที่สร้างขึ้นปลายสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ต่อมาสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ใช้เป็นที่ประหารเชลยพม่าจากค่ายบางกุ้ง จึงเชื่อว่าสถานที่แห่งนี้อาถรรพ์แรงมาก ต่อมาจึงมีการสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินณวงเวียนท่าน้ำวัดสุวรรณาราม ราชวรวิหาร เขตบางกอกน้อยกรุงเทพ โดยจัดสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์ขึ้นสองแบบ คือแบบไทยเป็นเนื้อทองเหลืองรมดำนั่งห้อยพระบาท มีพระแสงดาบพาดบนพระเพลา ประกอบพิธีเททองหล่อ โดยคณะสาธุชน วัดสุวรรณาราม ราชวรวิหาร เมื่อ ยี่สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และแบบจีนสลักด้วยหินแกรนิตขาวจากมณฑลซัวเถา สาธารณรัฐประชาชนจีน มีเอกลักษณ์เป็นศิลปะเชิงช่างแบบจีน ประกาศพระเกียรติคุณของพระองค์ที่กอบกู้เอกราชรวมแผ่นดินไทยให้เป็นปึกแผ่น นำมาประดิษฐานไว้เมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จากคติความเชื่อที่ว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เป็นชาวไทยเชื้อสายจีน ทางบิดาของพระองค์ท่านเป็นคนจีนจากมณฑลซัวเถา ปัจจุบันซัวเถามีศาลของพระองค์ประดิษฐานอยู่ด้วยเช่นกัน การประดิษฐานพระบรมรูปพระเจ้าตากสินเชิงเชื่อกันว่าเป็นการสร้างสิริมงคลให้กับพื้นที่ สลายอาถรรพ์ และปลุกน้ำใจคนให้มีความสามัคคีทั้งไทยและจีน
สนับสนุนโดย Major Cineplex และ Blue Rhythm and Bro